กล้องเลยครับ
หนึ่งสอง ครับ
ที่หาดูได้ยากของตัวอาคารนครลำปาง ในส่วนหน้าการต่อเนื่อง กันถึงสิบสี่ครั้งโดยที่ได้ ไฟฟ้าตาข่ายผลิตแม่เมาะบริษัท เจ พี ที บริษัทปตทมหาชน ที่มีการเปลี่ยนแปลงการรู้จักและระหว่างผู้ผลิตและผู้แสดงเรื่องราว ที่ผสมแสงสีเสียง ชื่อว่าโอกาสเจ้าผู้ของนครลำปางองค์สุดท้ายคือเจ้าภูว่าโลกนิ นั้นลำปาง รถไฟ
ลำดับต่อไปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะโดยคุณณรงค์ศักดิ์คุณูปถัมภ์ผู้ช่วยคุณนาฏนรีธนปัญโยค่ะ ลำดับต่อไปทางค่ะโดยดรกิติภูมินามวงศ์หรือผู้แทนค่ะวันนี้ท่านดรนะคะมาเองเลยค่ะท่านดรกิติภูมินามวงศ์จากเทศบาลนครลำปาง ลำดับต่อไปนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่คุณวิสุทธิ์บัวชุ่มค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ สถาบันโภชบาลแห่งชาตินะคะต่อจากนั้นขออนุญาตนำจากคุณพนภัทรจินตพงศ์หัวหน้าแผนลูกค้าธุรกิจค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดลำปางและลำปางเทคโนโลยีแลมเทคค่ะคุณวณิชชัยศรีคำนางค่ะคุณวณิชชัยศรีคำนางค่ะ โรงแรมลำปางรีเจนต์หลอดลำปางนะคะคุณอานนท์ค่ะ คุณอานนท์นะคะ ลำดับต่อไปขออนุญาตขานชื่อต่อนะคะสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดลำปางคุณวิชิตสุวรรณาผู้จัดการสาขาลำปางค่ะ
พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ที่ได้ทรงเริ่มในเรื่องของรถไฟไทย เป็นวันที่เราจัดงาน รถไฟและก็รถม้า ควบคู่กันที่มาอยู่ที่จังหวัด
สาม สอง หนึ่งลั่นระฆังค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งขอบคุณค่ะ เรียกคุณเลยนะคะ ให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อที่จะรับมอบนะคะของที่ระลึกจากสายการบินบางกอกแอร์เวย์และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญตัวแทนของสายการบิน
ท่านผอราชการนะครับเชิญเงินศักดิ์ครับ ท่านนายกกิติภูมิครับอยู่ไหนครับท่านนายกกิติภูมิ ภาคเอกชนครับสมาคมท่องเที่ยวหรือสมาพันธ์หรือ ออมสินที่ไหนนะครับเชิญด้วยนะครับถ่ายรูปนะครับ ถ้าความพร้อมความร้อนพร้อมแล้วก็ ปล่อยทยอยปล่อยแล้วเดี๋ยวจะมีผู้อีกสิบเก้าลูกนะครับแล้วจะเห็น ว่าของเราแล้วจะเชิญถ่ายรูปนะครับชุดแรกขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านนายก ระวัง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  ถ้ามันยังไม่ความร้อนไม่ถึงอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ